Hello Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็คือวันเสาร์ ซึ่งเราอ่ะจะมาทำ vlog One Day with me ซึ่งเป็นแบบวันที่เราอยู่เวรนั่นเอง ปกติก็คือเราจะต้องตื่นเช้ามาเหมือนเดิมแหละ มาราวในวันหยุด เออ แต่ว่าปกติพี่ๆอ่ะในสายอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะราวช้าขึ้นกว่าเดิมกว่าวันธรรมดา แต่เราลืมถามพี่สายนี้ว่าพี่เขามาราวกี่โมง เพราะฉะนั้นตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยเราก็ตื่นมาแต่งตัวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปลาตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันอยู่เวรเนี่ยทำอะไรบ้างนะทุกคน แต่ก็อาจจะเก็บภาพมาได้ไม่หมด อาจจะแบบเป็นบางส่วนเนอะ เพราะว่าบางทีไม่ได้แบบว่างเอาแบบมือถือยกมาถ่ายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปค่ะทุกคน แล้วก็แต่งหน้าประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปหยิบขนมแล้วก็ออกไปกันค่ะ <laughs> เป็นข้าวเช้าเรา นี่ อันนี้ก็คือเราสามารถใส่เสื้อกางเกงได้นะคะ ดีมากวันหยุด นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตึกที่เรา มาราวนะคะ ก็คือตึกอายุรกรรมนั่นเอง เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นตึกนี้กันนะคะ นี่ คือตึกนี้นั่นเองนะคะ เราเรา ที่ชั้นสาม หอบ ตอนนี้ หกโมงห้าสิบแล้ว นี่นะคะทุกคน แล้วก็ เจาะเลือดมา แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็นเครื่องตรวจนะ นี่เขาเรียกว่าบัตรแก๊ส ก็คือเราเจาะเลือดคนไข้มาใช่ไหม เพื่อดูว่าแบบในเลือดอะมีออกซิเจนอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะ แล้วเรามาใส่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันก็จะประมวลผลให้เนี่ย มันก็จะแบบ เหมือนดูค่าต่างๆนะคะ เพื่อดูว่าเลือดเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวรอผลกัน นี่มาแล้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปประมวลผลอีกทีหนึ่งเนาะ เก้าโมงแล้วทุกคน เมื่อกี้ไปเจาะบัตรแกส เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์งานเอกสารนะคะ เช่นแบบใบ refer ก็คือใบส่งตัวอะไรเงี้ย ก็ต้องเหมือนทำเอกสารต่อมานั่งพิมพ์นะคะ
ต้องเอาเข็มนะ
เรากำลังจะทำอะไร
Lumbar puncture
นี่ lumbar puncture คืออะไร
เจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ
โอ้โห สุดยอด
ไม่เราทำงานดีกว่าทำเป็นเล่น
อันนี้ก็คือเซตนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะต้องเปิดเซต อันนี้เป็นแบบอุปกรณ์แล้วก็นี่นะคะ ฮัลโหล นี่ใครก่อน
ไม่บอกคิดเอาเอง
อ่ะปิดคลิปแล้วอ่ะ
คิดว่าพี่กายครับผม
เป็น extern ใช่ไหม
เธอนะครับแต่คนชอบทักว่าหน้าแก่หรือเปล่า
ดูดีดูแบบมีมาดอ่า
อืม
มาดคุณหมอ นี่คือชุดอยู่เวรใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ ก็คือวันนี้เราจะอยู่เวรกัน นี่ก็คือเป็นเพื่อน extern ด้วยกันใช่
ใช่
วันนี้เราอยู่เวรถามว่าอยู่เวรวอร์ดเดียวกันไหม
ไม่อะมันอยู่ข้างบน
ใช่
มันอยู่ข้างล่าง
อยู่คนละวอร์ด คือเหมือนกับพอเป็น extern อะเราแทบไม่เจอกันเลยเนาะ
ใช่
คือฉันไม่เจอเธอเลยอะ
ไม่เจอแบบไม่เจอเลยตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่อยู่วอร์ดนี้มา
ใช่ใช่ จนวันนี้ก็แบบเออเพิ่งมาเจอแบบอยู่เวรวันตรงกันอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือห้องเวรนะคะ นี่ ก็ปกติเราก็จะนอนที่นี่นะตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ใช่ปกติก็จะนอนที่นี่
ถ้าได้นอน
ถ้าได้นอนนะครับ
<laughs> เออเมื่อเมื่อคืนอีโปก็เล่าว่าแบบเมื่อคืนอะมีเคสรับใหม่แค่หนึ่งเคส
ก็
แต่ไม่ได้นอนเพราะว่าเป็นเคสที่แบบ arrest ก็คือแบบ
arrest ก็คือหัวใจหยุดเต้นนะครับผม
เก่งมากแบด
ต้องปั๊มหัวใจ
เก่งมากแบด ก็คือเมื่อคืนก็เลยไม่ได้นอนประมาณนั้น นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้องนอนอะไรเงี้ย เออ ไป เดี๋ยวเราไป
อันนี้ก็เป็นชาร์ตที่เพื่อนๆมันยังไม่ได้สรุปนะ
นี่ จริง คือเยอะมาก คือเหมือนพอเราเป็น extern เราจะต้องสรุปชาร์ตด้วยเนอะ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนว่าพอคนไข้กลับบ้านหรือ discharge เนี่ย เราก็จะต้องแบบสรุปว่าคนไข้เนี่ย มามีปัญหาอะไรแล้วรักษายังไงบ้างเนาะ ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้สิบโมงครึ่ง
เออ ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ข้าวอะไรครับ
ข้าวเช้าสิ ข้าวกลางวันเราก็ต้องไปอีกรอบไง
ข้าวเช้า ใช่นี่สิบโมงครึ่งข้าวเช้า
ใช่ จริง <laughs> ไปแค่บ๊ายบายจ้า เรากลับมาอยู่เวรกันค่ะทุกคน ไป ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ประมาณสี่ห้าโมงแล้วอะทุกคนน่าจะห้าโมง ก็คือรับเคสแบบยับยับมากแล้วก็มีแบบว่าใส่ tube ก็คือท่อช่วยหายใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแทง C-line C-line ก็เหมือนท่อที่แบบว่าใส่ทางเส้นเลือดตรงคออะไรเงี้ยอืม เพื่อแบบดูปริมาณเลือดอะไรเงี้ยในร่างกายเนอะแล้วก็ถ้าสมมติใส่ double lumen ใช่ป่ะถ้าใส่แบบเป็นเส้นที่ขาก็คือเพื่อไปล้างไตอืมแล้วก็มีรับเคสใหม่ แล้วก็ <laughs> ยังไม่ได้พักเลยอันนี้ก็คือเพิ่งได้พักก็จะมากินข้าวกลางวันซึ่งจะรวมเป็นข้าวเย็นเลยนะคะเราสั่ง foodpanda มาก็เดี๋ยวเราเดินลงมา รับให้ นี่ฮะเราก็ได้อาหารของเราแล้วนี่มีทั้งน้ำทั้งข้าวเลย ความเออก็คือเมื่อกี้ไป ไอ ซี ยู มาใช่ไหมที่ไปเรื่องแบบว่าที่เขา บี พี drop ก็คือความดันตกอ่ะเออไปแก้แล้วก็คือนี่จ้าหยิบหยิบ steth ไอ ซี ยู ติดมาก็คือต้องเดิน กลับไปอีกรอบเพื่อไปคืน เหนื่อยฟรีกันทุกคนไป วันนี้คือแบบรู้สึกว่าก็มีอะไรให้ทำทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือทางออก ไอ ซี ยู เมื่อกี้ไป ไอ ซี ยู มาทุกคน เหนื่อย ก็เดี๋ยว ตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้ว แล้วก็ ไม่มีเคสนะคะก็เลยเดี๋ยว รีบกลับไปอาบน้ำแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนพี่ ประมาณนั้นครับ นี่ทุกคนนี่คือชุดอยู่เวรนะคะแล้วคือดูสีมีความเข้ากับกระเป๋ามาก ชุดอยู่เวรเท่ไหม สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นเวลานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนะครับผม
สี่ทุ่มฮะ
ก็คือเพิ่งได้หยุดใช่ไหมฮะ
ก็คือตอนนี้เราเราก็จะมาทำคอนเทนต์กันคอนเทนต์ชุดอยู่เวรนะคนดูค่ะ
นั่นชุดอยู่ไง มีสปอนเซอร์ไหมไม่มีฮะต้องเข้าแล้วนะ
จริงไม่มี ต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์นะคะ
เออ
มีแบบได้ทั้งชายและหญิงดู
ว้าว
สามารถจ้างได้แล้วคือก็คือพี่ที่อยู่เวรด้วยกันนะก็คือมาดูคลิปนี้ก็คืออีนี่สองตัวนี้มันหายไปไหน
ใช่ อ๋อมาถ่ายคลิปนี่เองนะครับเราแวบมาแค่ห้านาทีเท่านั้น
ใช่ ไอ้
ชุดเหอะชุดอยู่เวรครับเวรแรก
จริง
แล้วเราก็จะออกไปที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้
ดูนะทุกคนเวลาว่างก็ไม่นอนนะมาทำคอนเทนต์ดูดู
เข้าไม่ได้เราจะ คลิปลง
นี่นะคะ
เราจะกดลิฟต์ลงไปหาเพื่อนที่ชั้นเจ็ดนะครับที่กำลังนอนอยู่
ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในห้องพักแล้วเนอะก็เอ่อตอนนี้ไม่ได้แบบมีเคส active อะไรใช่ปะก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ เราก็จะมา เล่าให้ฟังคือเราว่าจะปิดคลิปนี้แล้วเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งวันกับการอยู่เวรของเราอ่ะก็คืออยู่ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันหยุดก็คือตั้งแต่เช้าจนถึงเช้าของพรุ่งนี้อีกวันอ่ะเออแต่เราคิดว่าถ้าเดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วถ้าสมมติว่ากลางคืนอะมีปลุกมารับเคสอะไรเงี้ยเราก็คงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วเนอะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะขอสรุปคร่าวๆนะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดอะก็คือการที่เราที่เป็น extern ที่เพิ่งขึ้นใหม่ใช่ปะได้ทำการใส่ tube ครั้งแรกกับคนที่แบบไม่ได้อยู่ในวอร์ด anaes อะเอาง่ายๆคือประมาณว่าคนไข้ที่อยู่ในวอร์ด anaes หรือว่าวอร์ดดมยาเนี่ยก็จะเป็นคนไข้ที่แบบว่าเขาจะต้องให้ยานอนหลับหรืออะไรประมาณนั้นอะเพื่อให้คนไข้แบบสงบอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะสามารถใส่ tube หรือก็คือใส่ท่อช่วยหายใจอะได้ง่ายขึ้นเพราะเหมือนมันมียาที่ช่วยใช่ปะแต่คราวเนี้ยพอเป็นแบบในชีวิตจริงที่เป็นแบบตามวอร์ด med วอร์ดศัลย์หรือวอร์ดอะไรต่างๆอะคือมันจะไม่เหมือนวอร์ดดมยาก็คือเหมือนกับเราจะไม่มีการให้เหมือนยาสลบหรือยาอะไรอย่างนั้นอะช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่ท่อช่วยหายใจได้ยากขึ้นเนาะมีความแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็กังวลอะไรเงี้ยกลัวทำไม่ได้แต่ว่าก็ดีใจที่แบบ tube แรกครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะกราบขอบคุณพี่ติวก็คือเป็นพี่แบบว่าคชทที่แบบว่าแบบสอนขั้นตอนวิธีการใส่แบบเออเป็นเทคนิคการจัดท่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ทำให้วันนี้เราสามารถใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ได้จริงๆแล้ว หลังจากนั้นก็มีเคสรับใหม่มาเรื่อยๆเนาะซึ่งแบบอย่างเรา extern อะเราก็ยังจะช่วยอะไรพี่ไม่ได้มากเนาะแต่ก็จะแบบพยายามปรับปรุงตัวอะไรเงี้ยเพราะเออเราก็เพิ่งขึ้นเรายังแบบงงๆกับเวรเวรนี้เป็นแบบเวรแรกๆนะคะแล้ววันนี้ก็จะมีอาการอื่นๆที่พี่ทำก็คือการใส่ double lumen double lumen ก็คือใส่เหมือนแบบเป็นสายไปทางขาเพื่อที่จะทำการล้างไตนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเวรในวอร์ดกึ่งวิกฤตของอายุรกรรมนั่นเอง <laughs> ก็หวังว่าแบบเออจะสามารถถ่ายมาให้ทุกคนเห็นได้มากเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ก็ใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แอมด้วยนะ แล้วก็อยากให้แบบทำคลิปเล่าเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆนะ ช่วยแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย